มาส่งแม่เบียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย ขอให้พ่อพันธุ์พ่อวัน โดย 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 ไปส่งแม่เบียงพี่น้อง
ส่งแม่เบียงมาแล้ว มันก็จะบังอันนี้เขาเด้อ เอาแว่น
แต่ถอยหลังออกเอาพี่น้อง ทางมันแคบ แม่นางใหญ่มาส่วนหลายแล้วก็จอดอยู่หน้าเฮือนนั่นบ่าวโตดพี้ เพราะว่าเบื้องหนึ่งมันมีดินเปล่าว่างอยู่พี่น้อง เอาเข้าทางนี้บ่ได้ มันแคบแฮง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดี มากินข้าวปลาอาหารกันพี่น้องเอ้ย
เด้อ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ มาแต่นั้น
เอา
มาแต่เฮือน มาแต่เฮือนนา
เฮือนดองสังลี
เฮือนดอง นาเคยไหม้ไฟไหม้พี่น้องเอ้ย ไปสา ไปสาหนึ่งมา พาไปเอา ไปฮอดไปส่ง ตายเขาแล้วเขาผูกแขนแล้ว
เอาผูกไปเจ้า
ผูกกำลังหมู่
แห้งอีก
ต้นกระปูด้วย
รสเกลือผมใช่
รสเกลือนี่ ขอจำมัน
ไปหยาดแมวเฮ็ดหยังล่ะ มาพี่ลิก เอามาพี่
เฮ็ดทุกอย่าง
เฮ็ดลูก บ่รอด
ไปลงเอา ไปแลกแลกใส่ โอ้ย
ติดปากเอิ้นหมาตัวมันตาย เมื่อไหร่ยางงอยๆ เมื่อจะกี่บาท บ่จบอีหลีหลอดเลยเจ้าฮะ
ให้ต้นเดียว
เอาคือว่าสิหายก็ไม่เอาหัน เพิ่นก็ได้ลงไปใส่ เอาเอาเอา
แต่งทำหมดแล้วยัง แต่ง อืมเลย อืม
เอามาแล้วมาซื้อปิ้งไก่มากินแต่จะมายังไม่ได้ซื้อปิ้งไก่เดี๋ยวกินจะปี
อืม
จำบ่ได้มาใช่หรอ กินบ่
ลองมือ มันสิหมดมันบ่หมด
ตั้งแต่เพิ่นมายังบ่ได้เคยซื้อปิ้งไก่มาให้กินจักเทื่อเดี๋ยวน้อยเพิ่นสิว่าว่าบ่ได้มาพัก
อืม
มาฮอดเซโนแล้วบ่ได้กิน ปิ้งไก่เซโน
ตั้งห้องเพลงมา
อืม เอา เร็ว กินไหม
มันยากนุ่มเนาะ
อืม
นะ
เพิ่นไปหยาตะกินนมมายัง ยุ้ยค่ะ เจ้าพวกนั้นว่าสิฝากตู้มามื้อนี้ค่ะ
ดูฮะ
หืม
นี่ก็เพิงมา
อืม
มาจากตะเวน
มาแต่ปากเซ่
เพิงมาฮอดครับเขา หา
รถขนส่งเพิ่นบ่เมื่อส่งฮอดพุ่น รถบริษัทบ่ฮับมันตู้ใหญ่โพด
ไพ่มาเห็นมั้ย
รถเมล์เอามาให้บัดนี้
จ่ายอยู่นี่มั้ย
ข่อยเป็นผู้ชาย
รายถ้าขับปาก
300,000
ซื้อเท่าไหร่
ซื้อ2,600,000
2,900,000เอาในมืออีก
เสี่ยวมาแล้ว
เลยเลย
ให้เสี่ยวมาให้เลยคือว่าซั่นบ่ ทำน้องให้แล้ว
ตัวใหญ่คืออยู่วิระนะ
อืม
อยู่วิระนะบ่ได้บ่
หันข่อยสั่งมาแต่เมืองพีนผู้ใดน่ะหั่นใด
ฮะ
ข่อยสั่งมาแต่เมืองพีนนะ
ไหน
ตู้ใบใหญ่ๆอยู่ในเฮือนค่ะ
แม่เป็นหยังคือบ่สั่งเอาเท่าไก่นี่จ้ะ
บ่รู้จักนำเขาอันนี้เขาสั่งทั้งเฟซทั้งไลน์อ่ะ
มัน
เว้ายาวเว้ายืดเลยเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> สองเฒ่ากินข้าว
สบายดีพี่น้องสบายดี อนามัย จับตัวน้อยอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> ห้องออกเราจะกินนมนมเมิดพอดี
ให้บ่เต้ไปซื้อให้นะบ่เต้เขาในบ้าน
ฝากไว้
เบิ่งนะเลย
นะฮะ น้องมุกก็โอนมาแล้วนะ อันนั้นเลยแหละ
อยู่นำเขาเจ้าเขาเจ้าบ่อนามัย
มันอนามัยเป็นมัดเป็นเม่นหลาย นี่ใส่มัดตายหมดพี่น้องเอ้ยทั้งมัดทั้งเม่นใส่แป้ง อาบน้ำใส่ยาสระผมไม่ยังให้ข้างใน งามงาม น่าฮักดี <laughs>
หนาวก็อุ่นเลย
มันอุ่นเลย นุ่นเล็กก็ซอยใช่ไหม หิวนมเลย
ยังบ่แห้งเลยเพิ่นยังหนาวอยู่เลยนี่ สั่นเด็ด
ซ้ำตัวอุ่น
ๆจังน้อยก็ดีดอกตุ่มเนี่ย
ใส่อันใส่มัดใส่อันใส่ แป้งนั่นเลยแล้วก็ดีมันคือมันเลย แล้วไปซักยามัน
โอ้มันยังหน่อยอยู่
น้องซักยาซักยานึงมายาฆ่ามัดฆ่าเม่นนะ ยากันนั่นเลย
สิไปใส่
ซักวัคซีนไปเลย
นอนในคิมคู่คืนนี่
นอนห้องไอ้คิมแหละมันห้องอุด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 แอะ มันก็มิดไป
บ่รับนอนน้ำไม้นี่แหละเพิ่น
อ๋อมันหิวเด้ เอานมให้มันกินแล้วซะ
นี่นุ่มเบิดนะหอกอ้อยอ้อย
ก็น้อยมา